มะลิดาหาเรื่องเล่า อัลบั้มที่ 11 ตอน ช่างขัดรองเท้า เมื่อ 15 ปีที่แล้ว ตอนที่ผมลงทุนทำธุรกิจ ผมต้องเดินทางไปดูงานที่เมืองหนึ่ง หลังจากพูดคุยเรื่องธุรกิจเสร็จแล้ว ผมได้เข้าไปซื้อของขวัญในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง เวลาเดินห้าง ผมชอบพกเหรียญติดตัวไปด้วย เพราะแถวนั้นมักมีขอทานอยู่ ผมใช้เงินเหล่านั้นทีละเหรียญ2เหรียญ แค่นี้ผมก็รู้สึกเป็นสุขใจแล้ว วันนี้ก็เหมือนกัน ในกระเป๋าของผมก็มีเศษเหรียญอยู่มากพอที่จะให้ขอทานได้หลายๆคน หลังจากเดินดูของอยู่หลายร้าน และได้ของขวัญที่ถูกใจแล้ว ผมก็เดินออกจากห้าง จู่ๆ สายตาของผมก็พลันเหลือบไปเห็นเด็กชายคนหนึ่ง ในมือของแกถืออะไรสักอย่าง และกำลังมองมาทางผมเช่นกัน สายตาของเด็กดึงดูดผม เด็กคนนี้ อายุน่าจะประมาณ 13-14 ปี แกแต่งตัวดูสะอาดสะอ้านเรียบร้อย ผมเผ้าก็หวีเข้ารูปเข้าทรง แต่ที่แตกต่างจากเด็กคนอื่นๆก็คือ จากที่ในมือน่าจะถือไอศครีมตามประสาเด็กวัยเดียวกัน แต่แกกลับถือป้ายและป้ายที่แกถือนั้นวาดรูปเด็กน้อยคนหนึ่งกำลังขัดรองเท้าอยู่ และมีข้อความเขียนว่า ผมอยากได้อุปกรณ์ขัดรองเท้า ในเมื่อยังพอมีเวลาอยู่ ผมก็เลยคุยกับเด็กชายคนนี้ อุปกรณ์ขัดรองเท้าราคาเท่าไหร่จ๊ะหนู 125 เหรียญครับ เด็กชายมองมาด้วยแววตาแบบมีความหวัง ฉันว่ามันแพงเกินไปนะ พูดเสร็จผมก็ส่ายหน้า ไม่เลยครับ ผมสอบถามร้านค้าส่งในตลาดมา4 รอบแล้ว ไม่มีร้านไหนขายถูกกว่าร้านนี้แล้วครับ เด็กชายเล่าอย่างตั้งใจ ผมเห็นในความตั้งใจของแก และพิจารณาแล้ว เด็กคนนี้ไม่น่าจะตั้งใจมาหลอกผมเป็นแน่ ผมก็เลยถามแกต่อไปว่า แล้วตอนนี้ เธอมีเงินอยู่ในมือเท่าไหร่ เด็กน้อยล้วงลงไปในกระเป๋ากางเกง 35 เหรียญครับ ผมขาดเงินอยู่ 90 เหรียญครับ แล้วผมก็เปิดกระเป๋า หยิบเงินออกมา 90 เหรียญ และบอกกับเด็กคนนั้นว่า เงิน 90 เหรียญนี้ฉันให้เธอ คิดซะว่าฉันร่วมลงทุนกับเธอก็แล้วกันนะ แต่ฉันมีข้อแม้ว่า เมื่อเธอเริ่มมีรายได้ เธอจะต้องหักออกมาคืนให้กับฉัน ฉันจะอยู่ในเมืองนี้อีก5 วัน ภายใน5 วัน เธอต้องคืนเงินให้ฉันจนครบ และฉันขอดอกเบี้ยจากเธอ1 เหรียญ หากเธอตกลงเงิน 90 เหรียญนี้ก็จะเป็นของเธอ เด็กชายร้อง เย้ จากนั้นก็โค้งคำนับและกล่าวตกลงพร้อมกับขอบคุณผมเป็นการใหญ่ เด็กชายเล่าให้ผมฟังว่า แกเรียนอยู่ชั้นประถม6แต่ไปโรงเรียนเพียงแค่อาทิตย์ละ3วัน ส่วนวันอื่นๆนั้นต้องช่วยแม่เลี้ยงวัวและทำงานในนา แต่การเรียนไม่เคยตกจากอันดับ3เลย แถมยังอวดว่าตนเองเป็นคนที่เรียนเก่งที่สุดอีกด้วย ผมถามแกว่าทำไมต้องซื้ออุปกรณ์ขัดรองเท้า เด็กชายบอกกับผมว่า บ้านผมยากจน ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอม ผมก็เลยขอแม่เข้ามาในตลาด เพื่อหาเงินให้แม่ และเป็นค่าเล่าเรียนของผมครับ ผมมองแกด้วยสายตาสุดทึ่งในความคิด จากนั้นจึงเป็นเพื่อนแกไปซื้ออุปกรณ์ขัดรองเท้า เด็กชายแบกกล่องอุปกรณ์ขัดรองเท้าออกจากร้านค้าส่ง เดินตรงไปที่ห้าง ที่แกยืนอยู่เมื่อสักครู่ ผมเรียกแกไว้และบอกกับแกว่า ในเมื่อตอนนี้เราร่วมธุรกิจกันแล้ว ฉันอยากเสนอแนะเธอนะ เธอไม่ควรอยู่หน้าห้าง เพราะในห้างมีบริการขัดรองเท้าฟรีอยู่แล้ว ซึ่งใครๆก็รู้ งั้นผมไปขัดแถวๆหน้าโรงแรมดีไหมครับ เด็กชายเอ่ยถาม เข้าทีดีเหมือนกันนะ เพราะแถวนั้นมีนักท่องเที่ยว นักธุรกิจเข้ามาพักเยอะ เมื่อเขาเห็นเธอขัดรองเท้า พวกเขาคงไม่อยากขัดรองเท้าเองหรอก เธอนี่รู้ทำเลธุรกิจเหมือนกันนะเนี่ย พูดเสร็จ ผมก็ยกนิ้วให้กับแก เด็กชายเดินไปแถวๆบริเวณใกล้โรงแรม จากนั้นก็วางเก้าอี้พลาสติก และคว่ำกล่องขัดรองเท้าลงกับพื้น เพื่อจัดสถานที่ของตนเองเสร็จเรียบร้อย เด็กชายก็มองซ้ายทีขวาที จากนั้นก็มองมาที่ผม ทำไมคุณไม่ให้ผมจ่ายดอกเบี้ยให้คุณก่อนล่ะครับ คุณก็รู้ว่าผมบริการดีเพียงใด ผมได้ฟังก็หัวเราะออกมา <laughs> เจ้าเด็กเอ้ย เธอจะขัดรองเท้าให้ฉันเป็นการแลกกับดอกเบี้ย1 เหรียญเนี่ยนะ ผมรู้สึกทึ่งกับความคิดของแกเป็นครั้งที่สอง ผมจึงนั่งลงที่เก้าอี้พลาสติก และยกเท้าขึ้นเหยียบกล่องเพื่อให้แกขัดรองเท้า หากเธอขัดรองเท้าไม่มันวาว นั่นแปลว่าเธอโกหกฉัน และฉันกำลังลงทุนกับคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์ นั่นแปลว่าฉันล้มเหลวกับการทำธุรกิจนี้ เด็กชายก้มหัวลงขัดรองเท้าให้ผม พร้อมกับบอกว่า แกเป็นคนเก่งที่สุดแล้ว คุณรู้หรือเปล่า ผมฝึกขัดรองเท้าหนังที่บ้าน มาเป็นเวลา1 เดือนแล้ว คุณก็รู้แถวบ้านนอกมีรองเท้าหนังไม่กี่คู่ ผมไปขอเขาขัดมาจนหมดแล้ว พูดไป พลางขัดรองเท้าไปพลาง ผ่านไปไม่กี่นาที แกก็ขัดรองเท้าให้ผมเสร็จ แกขัดได้มันเงาสมคำอวด ผมรู้สึกพอใจเป็นอย่างยิ่ง ผมหยิบพวงกุญแจรูปหมีแพนด้าออกมา แล้วเขียนคำว่า เก่งมากส่งให้กับแก แกรับเอาไว้ด้วยความดีใจ ครู่หนึ่งก็มีรถนักท่องเที่ยวเข้ามาจอดหน้าโรงแรม เด็กน้อยยกกล่องอุปกรณ์และเก้าอี้วิ่งเข้าไปหานักท่องเที่ยวขัดรองเท้าไหมครับขัดรองเท้าไหมครับผมสามารถขัดรองเท้าของคุณให้มันวาวเหมือนกระจกได้เลยนะครับ ขัดรองเท้าไหมครับขัดรองเท้าไหมครับและแล้วลูกค้าคนที่หนึ่งก็ยอมใช้บริการ เช้าวันรุ่งขึ้นผมแวะมาเยี่ยมเด็กชายคนนี้ที่หน้าโรงแรม เมื่อแกเห็นผมก็รีบเล่าด้วยอาการดีใจว่า เมื่อวานผมขัดรองเท้าได้เงิน50เหรียญผมจ่ายค่าอาหาร3เหรียญและผมหักไว้มาคืนคุณ18เหรียญครับผมตบบ่าแกเพื่อให้กำลังใจและชมแกไปว่าเก่งมากแกบอกว่า เมื่อวานได้นอนห้องรวมในโรงแรมไม่ได้นอนใต้สะพานแล้วแต่ไม่ต้องจ่าย5เหรียญผมสงสัยว่าทำไมถึงไม่ต้องจ่ายค่าห้องพักรวม เด็กน้อย ยิ้มอย่างพอใจและตอบผมว่าผมช่วยขัดรองเท้าให้เจ้าของโรงแรมประมาณ10คู่เย็นนี้ก็ได้นอนฟรีไม่ต้องจ่ายค่าห้องเหมือนเดิมครับ5วันที่อยู่ที่นั่น ผ่านไปอย่างรวดเร็วและแล้ว ก็ถึงเวลาที่ผมต้องเดินทางกลับเด็กชายคนนั้นคืนเงินให้กับผมวันละ18เหรียญจนครบ90เหรียญในวันสุดท้ายเมื่อเด็กชายรู้ว่าผมเป็นผู้จัดการบริษัทหนึ่งในปักกิ่ง แกบอกกับผมว่าเมื่อแกจบปริญญาตรีเมื่อไหร่ จะไปหาผมที่ปักกิ่งจากนั้นก็ยื่นมือดำๆของแกมาขอจับมือผม ผมจับมือของเด็กไว้แน่นเช่นกัน ผมทำงานที่บริษัทนี้ได้หลายปี ต่อมาก็ลาออกมาเปิดบริษัทเทรดดิ้ง วันนี้ผมหัวยุ่งแต่เช้า บริษัทประสบปัญหาเกิดการขาดทุนเป็นจำนวนมาก ผมแบกหน้าไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆและขอกู้เงินจากหลายๆธนาคารแต่ก็ไม่มีใครช่วยผมได้ ผมวางโทรศัพท์เลขาก็เคาะประตูเข้ามารายงานว่า กลางวันวันนี้มีนักธุรกิจหนุ่มคนหนึ่งมาขอนัดพบท่านเพื่อทานอาหารกลางวันและพูดคุยธุรกิจกับท่านค่ะ ผมไม่ได้เงยหน้าขึ้นมองเธอและไม่ได้ถามว่านักธุรกิจหนุ่มคนนั้นเป็นใคร ได้แต่ก้มหน้าดูบัญชีรายจ่าย ที่จะต้องเข้ามาแก้ไข เลขาได้หยิบเอาพวงกุญแจวางไว้ที่โต๊ะของผม ผมมองพวงกุญแจและตะลึงไปครู่หนึ่ง พวงกุญแจที่คุ้นตาและมีอักษรคำว่าผมเก่งมาก อยู่บนตัวหมีแพนด้านั้น ผมนึกออกแล้วพวงกุญแจนี้ ผมเป็นคนมอบให้เด็กชายขัดรองเท้าเมื่อ15ปีก่อน แต่เอ๊ะ ตอนนั้นผมเขียนแค่คำว่าเก่งมาก เขาคงเป็นคนเติมคำว่าผมในภายหลัง เมื่อถึงช่วงกลางวัน ผมเดินเข้าไปที่ห้องอาหารของโรงแรมแห่งหนึ่ง โต๊ะที่ถูกจองไว้ มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งสวมสูทลุกขึ้นยืนโค้งและยิ้มให้กับผม จากรอยยิ้มและสายตาอันมุ่งมั่นของเด็กหนุ่ม ทำให้ผมเห็นภาพของเด็กชายที่ผมเจอเมื่อ15ปีที่แล้ว เรารับประทานอาหารและพูดคุยกันอย่างถูกคอ หลังจากทานข้าว และดื่มชากันไปคนละแก้ว เขาหยิบเช็คเงินสดจำนวน5ล้านเหรียญออกมาและพูดว่า ผมอยากร่วมลงทุนกับคุณ และภายใน5ปี ผมขอทุนคืน5ล้านเหรียญ ผมอุทานในใจ มันมากมาย และมาทันเวลาพอดี เด็กหนุ่มเล่าต่อ 15 ปีก่อน คุณสอนให้ผมอยู่รอด จากนั้นผมก็มุ่งมั่นที่จะสร้างฐานะ ผมเฝ้าเก็บหอมรอมริบ ตอนนี้ผมมีบริษัทเป็นของตัวเอง ส่วนเงินจำนวน5ล้านเหรียญที่ผมร่วมลงทุนกับคุณครั้งนี้ ผมขอดอกเบี้ยจำนวนหนึ่ง ผมเงยหน้ามองดูเด็กหนุ่มแล้วถามว่าเท่าไหร่ เด็กหนุ่มตอบออกมาด้วยสีหน้าเรียบเฉยว่า1เหรียญครับ ผมพิงพนักเก้าอี้ แล้วก็ยิ้มออกมา90เหรียญที่ผมลงทุนกับเด็กหนุ่มคนนี้เมื่อ15ปีที่แล้ว ด้วยความไม่ตั้งใจ กลับมีผลตอบแทนในวันนี้ถึง5ล้านเหรียญ นี่คงเป็นการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนมหาศาลที่สุดในชีวิตของผมเป็นแน่ โอกาสเป็นสิ่งที่ใครๆก็ต้องการที่จะไขว่คว้าเอาไว้ เพราะโอกาสเป็นตัวช่วย หรือสะพานทางลัดที่จะนำทางให้เราไปสู่จุดหมายปลายทางที่เราฝันไว้ได้ง่ายและรวดเร็วยิ่งขึ้น หลายคนบอกว่าในชีวิตเกิดมาไม่เคยได้รับโอกาสจากใครเลย ถ้าพิจารณาอย่างแท้จริงในชีวิตของคนคนหนึ่ง โอกาสแรกที่คุณได้รับ คือการมีโอกาสได้ลืมตามามองดูโลก จากมนุษย์ชายหญิงคู่หนึ่ง นั่นก็คือพ่อแม่ของคุณ สำหรับคนที่มีชีวิตเป็นศูนย์ การได้รับโอกาสเพียงเล็กน้อย ไม่ต่างจากแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่เคยมืดมิด ชีวิตไม่มีทางลัดค่ะ บางคนชีวิตที่ติดลบ เพราะกรรมเก่าที่ทำมา หรือด้วยโชคชะตา หลายคนเลยอาศัยโอกาสเล็กๆนี้ทำให้ชีวิตดีขึ้น ดังนั้นเมื่อได้รับแล้วก็ควรจะรักษาไว้ให้ดีตลอดไป เพราะบางครั้งโอกาสอาจจะมีเพียงครั้งเดียว และบางทีโอกาสหน้าอาจจะมาไม่ถึง หากเราไม่มีจิตสำนึกในการปรับปรุง เปลี่ยนแปลง หรือทำในสิ่งที่ดี สุดท้าย ใครกันแน่ที่ไม่ให้โอกาสใคร ที่สุดกลับกลายเป็นเราเองที่ไม่เคยให้โอกาสกับตัวเราเอง หากเราปิดกั้นโอกาสแล้วใครล่ะจะอยากให้โอกาส ไม่มีใครให้โอกาสเราได้ดีเท่ากับเราให้โอกาสตัวเราเอง ให้โอกาสผู้อื่นได้รับโอกาสอย่างเดียวกันกับที่ตัวเราเองได้รับ เชื่อว่าคุณจะได้รับโอกาสดีๆอีกหลายอย่างเข้ามาในชีวิต การให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการให้โอกาส ในเวลาที่เจ็บปวด ล้มเหลว หากจะร้องไห้ ราวกับกำลังจะแตกสลายไปเลยก็ได้ แต่ทุกครั้งที่ระบายอารมณ์ และพักจนพอใจแล้ว อย่าลืมว่าเราสามารถหยิบชิ้นส่วนที่กระจัดกระจายอยู่ มาประกอบร่าง สร้างเป็นตัวเรา และใช้ชีวิตต่อไปได้อีกครั้ง แต่เพราะเราไม่ชอบความเจ็บปวด เราก็เลยหลีกเลี่ยงที่จะรู้สึกถึงมัน หากเราทำได้ การนำมันมาใช้ในการบำบัด เราต้องวางเกราะป้องกันเหล่านี้ลง และทำความเข้าใจกับสาเหตุที่แท้จริง แม้ว่ามันจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม สำรวจจิตใจอันซับซ้อนของมนุษย์ เข้าใจความเจ็บปวด เรียนรู้การระบายอารมณ์ เยียวยาตนเอง และออกเดินทางตามหาความสุขกันใหม่ น้อยคนที่จะเข้าใจสิ่งที่เรากำลังพยายามอยู่ จนกว่าเราจะทำสำเร็จ บ่อยครั้งที่เรามักจะต้องเจอกับคำพูด คำดูถูก ความสงสัย ความไม่เข้าใจ และการกระทำต่างๆ ที่สร้างพลังลบให้กับเราไม่น้อยค่ะ เข้าใจต้นทุนของความทะเยอทะยาน และเตรียมการรับมือกับราคาที่ต้องจ่ายในการเดินทางสู่ความสำเร็จนะคะ เพราะการที่เราจะไปถึงเป้าหมายนั้น อาจจะต้องแลกกับบางสิ่ง และทิ้งบางอย่างไว้ข้างทางบ้าง เพราะทุกทางเลือกนั้นมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ หนึ่งในองค์ประกอบสำคัญที่จะนำพาเราไปพบกับความสำเร็จนั้น นั่นก็คือ การรอ รอให้เป็น เย็นให้ได้ รอจังหวะเวลาที่เหมาะสม เย็นใจกับอารมณ์ความอยากที่เร่งเร้าให้ได้ดั่งใจตน โดนัลด์ทรัมป์ได้กล่าวว่าความสำเร็จคือความอดทนและการรอคอยเวลาที่เหมาะสม แม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกอย่างโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังต้องมีบางจังหวะเวลาที่เหมาะสม คนที่เพียบพร้อมทั้งอำนาจและเงินอย่างเขา ยังไม่สามารถที่จะเนรมิตสิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วและดังหวัง การรอคอยเป็นสิ่งที่ไม่ง่ายเลย และดูเหมือนจะไม่ใช่นิสัยสันดานธรรมชาติของคนส่วนใหญ่ การไม่ยอมรอนำมาซึ่งผลในทางลบมากกว่าทางบวก คนที่ต้องการประสบความสำเร็จจะต้องมีคุณสมบัติในการรอคอย ถ้ายังไม่มีก็ต้องฝึกค่ะ ฝึกรอคอยให้ได้ เริ่มจากรอในช่วงเวลาน้อยๆไปก่อน จากนั้นก็ฝึกรอให้นานขึ้นเรื่อยๆ โอกาสเป็นช่องทางให้เราไปสู่เป้าหมายได้ไวขึ้นก็จริง แต่การเลือกใช้โอกาสให้ถูกที่ถูกเวลาก็จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้ค่ะ อย่ารอโอกาสที่จะลงมือทำ แต่จงลงมือทำเพื่อสร้างโอกาส เพราะโอกาสอยู่ในมือคุณ
เธอไม่ต้องกังวล เธอไม่ต้องเกรงใจ ความรักฉันที่ฝากไว้ เป็นเรื่องง่ายกว่านั้นฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้นขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ใจที่ฉันให้เธอ เธอก็แค่รับไป เธอไม่ต้องบอกสิ่ง ไหน ตอบแทนมาให้ฉัน ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ขอแค่เศษส่วนหนึ่งจากใจ ของเธอ หากพอจะมีให้ฉัน ขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ขอแค่เศษส่วนหนึ่งจากใจ ของเธอ หากพอจะมีให้ฉัน ขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ไม่เคยต้องการสิ่งใด